อยู่ไสก็อยู่เย็นๆ <coughs> บ่ต้องเครียด บ่ต้องเป็นทุกข์นำอิหยังทั้งโลก ทำหน้าที่สมบูรณ์และอิ่มจิตอิ่มใจอยู่แบบเย็นๆ หลวงตาละมักแนวหั้นอีหลี บางคนเฮ็ดงาน เฮ็ดอีกระดอกกระเดืองาน แต่ว่ามันเครียด หลวงตาโลด โอ้ย เบิ่งแล้วเป็นตาหลูโตน ขยันหมั่นเพียรถึงขนาดนั้นยังเป็นทุกข์อยู่ หลวงตาว่า จักเป็นทุกข์เฮ็ดอิหยัง ซ้ำบ่หนำยังก็จ่มอีก มีแต่กู มีแต่กู อิหยังก็บ่ซอยกู เฮ็ดให้สแต็กแล้วยังบ่ล้างซอยกัน